สวัสดีค่ะ Huge Haul วันนี้นะคะ จะเป็นเสื้อผ้าจากร้าน Miss Modern ค่ะ ตัวแรกเลยเป็น dress สีดำที่ข้างนอกเป็นลูกไม้ข้างในเป็นผ้าสีขาว ตัวนี้ไซส์พอดีตาเป๊ะเดะเลยแต่เขามีหลายไซส์นะ คือจะเป็น dress สั้นค่ะ ตัวนี้น่ารักดีมากเลยแต่ชอบมากใส่บ่อยสุดๆเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นจัมสูทสายเดี่ยวสีขาวนะคะ ใส่ง่ายดีนะ ขาเนี่ยจะยาวประมาณ ห้า ส่วน แล้วก็หลังเนี่ยจะเปิดหลังเยอะเลย ตัวนี้ผ้านุ่มนิ่มดีค่ะ รู้สึกว่าใส่ง่ายๆ ใส่อยู่บ้านได้ใส่ออกไปออกไปข้างนอกได้ไม่น่าเกลียดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น dress ออกดูแบบเข้ารูปเซ็กซี่นิดนึงนะคะ ตรงเอวเนี่ยจะมีถักทอแล้วก็ผูกตรงหน้าเอวนะคะ ตัวนี้เนี่ยตารู้สึกว่าใส่ออกไปงานได้แบบถ้าเกิดอยากสุภาพหน่อยก็ต้องเออมีเสื้อคลุมนิดนึงเนาะ cutting เนียบมากเลยค่ะ ชอบมากเลย ส่วนตัวนี้เกาะอกกับกางเกงจะติดกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีผ้าที่พาดคอเนี่ยจะคล้ายๆเป็น choker แต่ว่าข้างหลังก็จะห้อยๆลงมาดูเป็นดีไซน์ที่แบบ เฮ้ยทำไมแต่ว่าเก๋ดี <laughs> ไอแต่ว่ามันก็ดูเก๋ดูน่ารักดีนะ ไอแต่ก็ใส่บ่อยมากตัวนี้ถ้าไม่ชอบตัวผ้าที่คาดคอก็เอาออกหรือว่าเอาไป adapt ใส่เป็นอย่างกับอย่างอื่นได้ค่ะ ชุดนี้จะเป็นเกาะอกแล้วก็กางเกงขายาวเขาขาแยกแต่ว่าไอตาก็เอาจับมาใส่รวมกันเนี่ยตัว choker กับเกาะอกเนี่ยมาด้วยกันนะคะเกาะอกน่ารักดีนะ ดูเป็นแบบไม่ได้เซ็กซี่จนเกินไป แต่ก็ดูเหมือนเปรี้ยวอมหวาน ตัวกางเกงเนี่ยจะเป็นขาม้าแล้วก็ตรงตรงขาเนี่ยก็จะมีโบผูกนะคะ ใส่ง่ายดีค่ะ เอาไป match กับอะไรอย่างอื่นก็ได้ง่ายดี สำหรับรายละเอียดเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยตาจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะ พร้อมลิงก์อะไรของแบรนด์ใครสนใจก็ไปกดดูเองเลยจ้ะ วันนี้ไปแล้วไม่ได้ทำ huge haul ซะนานคิดถึงจังเลย บ๊ายบาย